อ่ะสวัสดีครับเรามาพบใครครับ
เฮ้ย อะไรเนี่ย กูจะมาหาลูกกู
เดี๋ยว ลูกอะไรครับไม่
ไป
คุณต้องติดต่อเราก่อนครับไม่ใช่อยู่ดี
อะไรของมึงเนี่ย
คุณคุณไหวไหมครับใจเย็นใจเย็นคุณใจเย็น
เฮ้ยมึงใครเนี่ย มึงใครอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวมึงเจอกู
ประชาสัมพันธ์คุณครูและนักเรียนนะครับ ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ไปยังคุณครูและนักเรียนปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับสถานีตำรวจนะครับ พอดีโทรจากโรงเรียนชุมชนวัดบางไผ่นะครับจะแจ้งเหตุหน่อยครับพอดีมีคนร้ายบุกเข้ามาที่โรงเรียนครับ อ๋อครับลักษณะคนร้ายนะครับเป็นผู้ชายสูง ผิวดำนะครับใส่เสื้อมีหมวกคลุมหัวแล้วก็มีอาวุธด้วย นะครับรบกวนทางสถานีตำรวจส่งกำลังมาด่วนเลยครับตอนนี้ครับ โรงเรียนชุมชนวัดบางไผ่ครับ ครับครับขอบคุณมากครับ
ประชาสัมพันธ์คุณครูและนักเรียนนะครับ ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ไปยังคุณครูและนักเรียนปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ครับ
ไหน ลูกกูอยู่ไหน เฮ้ย ไหน ออกมา ไหน
ประชาสัมพันธ์คุณครูและนักเรียนนะครับ ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ไปยังคุณครูและนักเรียนปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ครับ
ครูครับเหตุการณ์ปกติแล้วครับผม อ่าเป็นไงครับครูครับเช็คจำยอดจำนวนเด็กนะครับว่ามีเด็กกี่คนนะครับมีใคร มีใครบาดเจ็บหรือเปล่านะครับอ่ามีใครบาดเจ็บไหม อ่าครบไหมครับ
เข้าแถว
อ่าเข้าแถวลูกเออ
ข้างหน้า แถวหน้าห้องเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ มาเลยนะครับแถวเดินมาละ เออ มีใครบาดเจ็บไหมครับคุณครูครับไม่มีใครบาดเจ็บเลยเดี๋ยวเราไปจุดรวมพลกันนะครับ ไปที่จุดรวมพลลูกไปไป